สมาธิฉันอยู่ที่ตุ่ม
เออ
ฉันก็เลยสะบัดตัวตนตัวเอง
ถูก เพราะอะไรเขาหน้าหนาอามีพอปกติไงเธอหันไปเต้นต้องแบบ
นี่คือรุนแรงมากนะ
เธออยากทายพี่กับเพื่อนมากนะ
เออต้องแบบ เออ
พี่เติ้ลเขาเป็นคนสุภาพเรียบร้อยเติ้ลไม่เคยพูดแบบนั้นกับใครเลยมึง
ถ้าเธอหันเมื่อกี้เขาพูดใส่อาร์มนะ
เนี่ยมึงอีกแล้ว
นี่ก็คือมึงด้วยกันไง
กูอะพูดประจ
เติ้ลได้ยินก็ไม่ได้
อ๋อมันผิดตั้งแต่เมื่อกี้แล้วต้นหน้าเสีย
แต่มึงอะพูดใส่เติ้ลไง
มึงทักมึงอ่ะมึงอีกแล้ว คุณอีกแล้วคุณพูดแบบนี้อีกแล้ว
ไม่หนูแล้วเหรอ
อยากรู้จังว่าได้กี่นาที
ไม่หนูเลยอีตัวเล็กอีตัวน้อย
หนู
ตากูอีก
เขาบอกช้างยิ้มอีกแล้วเธอ
บอสก่อนนะข้างต้นเลยนะข้างหูต้นเลยนะ
เขาบอกช้างยิ้ม
กอไก่จะอีกอไก่สระอูอ่ะ
อ๋อกอไก่แต่
ต้นฟังไม่ได้นะ
เกินฟังไม่ได้
เธอ
เตง เตงหยุดดิ
ยังไม่
อันนี้ต้องหูลูกหลัง
แต่เติ้ลเรียกโอว่าเต็งว่าเธอตลอดเลยนะ
เออผัวไม่รูปหลัง
ใช่เราพูดเธอตลอดเลย
รูปอะไรรูปอะไรรูปอะไร
อ่ะเราไม่รูปหลังแล้ว
คำว่าแกเนี่ยไม่เคยใช้เลย
งั้นเราไม่รูปหลังเต้นแล้วได้ไหม
เออนะ
ด้วย
รูปอะไรจ๊ะ
ไม่อยากจะพูด
เอาละ เออ เฮ้ย
พีทหันกล้องไลฟ์สดนี้ทำมาถ่ายตรงนี้ดีกว่าพี่
นะ
คุณเยอะแน่นอน
หัวเราะเป็นกิ๊กกัก
สวัสดีค่ะ
ปีใหม่น่าสนุกตรงนี้ค่ะพ่อ ปีใหม่20นะคะปีใหม่แต่ปีใหม่20นะคะบ่อยก่อนบ่อย
ประใช่ครับ
20 22
โอ้ย
ว้า
เลิศของเราก่อน
แต่ว่าเราไปกรุงเทพแล้ว15 กันยาใช่
เอา
เออต้องพูดถึงงานปีใหม่ที่นั่งเซนโดล่านะ
20นะคะวันนี้20 ธันวา
20 เลยเหรอก็แปลว่า
เดี๋ยวไปลง
วันเสาร์
เสาร์
งบงานไว้แล้ว
เพราะว่าจะตีแบตไงคะ
ต้องดูอะไรนะคะวันที่ 20นะ
ไหนเช่ามัดคอร์ดบ้างวะ ไหนให้เช่ามัดคอร์ด
ปีนี้ปีนี้ที่น่าจะดิสนีย์ไหนนะ
ต้องได้หนึ่งสั่นแล้วแหละ
เว้นหาดใหญ่มีร้านไหนให้เช่ามัดคอร์ดบ้างที่เป็นสีชมพูใส่
ได้หนึ่งสั่นแล้ว มันมีตรงบขสตรงขนส่งมันไม่รู้ยังอยู่ไหมนะแต่เมื่อก่อนแบบชุดไม้กอดที่มีหัวใหญ่ๆ
แต่ว่าให้ได้ทำงานนะไม่ได้นอน
มึงห้ามถอดนะ
จนกว่าจะประกวดเสร็จไง
มึงห้ามถอดนะ
ไม่
ประกวดก่อน
จะใส่จริงเหรอมันอึดอัดมากนะไม่เคยใส่
ทำเพื่อกลุ่ม
มันน้ำเลยนะเธอมันน้ำมันเหงื่อแบบเป็นน้ำเลยนะ
แน่
คือเธอไม้เร็วก่อนที่ฉัน
ตลอดนะ
ไม่ใช่
อยากต้องการอย่างเดียวเลยเธอไม้เร็วก่อน
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ใส่แล้วไปเที่ยวเดินขายใส่มาอยู่ตามสามแยก
มีผล
นี่วันนั้นใส่ใหม่กับโดนัท
อันนั้นก็ใส่
โอ้ยแล้วก็น่า
กับ
อะไรนะ
สนใจนะ
เอ็นดูเขาดีกว่า
มันไม่ มันอ๋อเธอใส่แบบชุดเป็นลมก็ได้นะเหมือนแถวบ้านฉันนั้นที่เป็นไอ้กระต่าย
เออ
แต่เป็นลมไม่จึ้งเหงาเลย
ติดลมมัน แต่ว่ามันไม่จึ้งเพราะสีมันจะบางไงมันจะไม่
ปีนี้มีงบแต่
ถ่ายรูป
สีมันจะไม่แห้ง
อะไรก็ได้
นะ
อ๋อปีนี้มีงบผัวซื้อให้เลยก็ได้
อ๋อ
มึงมดคนชายก็ไม่กินลูก มดไม่เห็นเมื่อกี้เสียงเสียงเอ้า
ดิสนีย์เหรออะไรดีอ่ะดิสนีย์นี่
เขาบอกว่า
ดิสนีย์ก็คือเป็น
ดิสนีย์
มดมาไหม
การ์ตูนดิสนีย์ได้ทั้งหมดเลยค่ะ
ว่าเอลซ่ามาเยอะแน่เลย
ล็อกคิวแล้ว
มดมาไหม 22
เอลซ่ามา
เอลซ่ามา
พ่อหมอดิสนีย์ไม่มีนะ
เอลซ่าเหรองั้นฉันแต่งเป็นเอลเซ่ดีกว่าเอาขนม
พ่อหมอดิสนีย์ไม่มีนะไปเก็บศพได้ไหม
เป็นเอลเซ่มาเลย
นี่พี่เก็บศพนะลูก
ลองแต่งตัวให้น่ากิน
ถ่ายปุ๊บถ่าย
เออทำยังไงดีนะให้น่ากิน
มดแต่งมาแบบปกติเลยเสื้อยืดอ่ะมดแต่งเป็นอะไรอ่ะแบบนี้ไม่แฟร์เลยอ๋อผมแต่งเป็นพี่นัทพี่แนน
อ๋อ
แต่ว่า
พี่นัทพี่แนนวอลดิสนีย์
โอ้ได้
แต่ว่ามันจะ
ช่องเจ็ด
นี่ไงช่องเจ็ดไงพี่มีนัด
มีร้านใน Shopee อ่ะมันขายชุดแบบเนี้ยแต่ว่าแบบชุดแบบต้นทุนต่ำหน่อยตัว100
พี่นัทพี่แนน
กว่าบาท200 กว่าบาทมีนะก็พอได้แต่งแล้ว
หาชุดมิกกี้เมาส์ก่อน
ไม่แล้วมันจะอยู่ได้นานไหม
อยู่ได้นาน
ฉันว่าพวกที่มันชอบแต่งเห็นเสื้อสกรีนมาเยอะแน่
ใช้ได้หลายโอกาส ไอ
อย่าลืม
เสื้อผ้าแอร์ใช่ไหมผ้าแอร์ที่เป็น
ใช่ว่าทีมงานว่าแล้วใส่เสื้อขาวห่มขาวมาแล้วเหรอที่ว่าซ้ำเพื่อนแบบเต็มซะหมดอ่ะ
นี่ไงขาวผมขาวก็นางนี่ไง
นี่กันเนี่ย
นางนี่ไง
นุ่งขาวห่มขาว
ว่าไม่ตรง
ตอนนั้นเพิ่งบวชไงเพิ่งศึก
ไม่ตรงกับ ชอบเหลือเกิน
ซึ้งในพระธรรมอยู่ตอนนั้น
ดิสนีย์
ดิสนีย์นะ
ฉันต้องหา wheelchair มาแล้วฉันเป็น Little Mermaid เดินไม่ได้ค่ะกูเดินไม่ได้ค่ะอยู่เนี่ย
ต้องเขียน
แบกเสลียงเอานะ
20นะฝากบอกด้วยค่ะ
ใช่หมีภู
เอาจริงหมีภูไม่อยู่ดิสนีย์นะ ใช่ไหม
ไม่ภูอยู่วอลดิสนีย์
นี่เธอ นี่พี่นัทพี่แนน
ทอมแอนเจอรี่ดิ
พี่นัทพี่แนน
สนีย์หมีภูโดนัลด์ดัก
ได้เพ
เพราะว่า
อยากใส่ชุด
นัทพี่แนน
หรือว่าไม่หรือว่าจะเอาเวอร์ชัน
กล้วยหอมยังอ่ะ
X ผลิตโชคก็ได้
มีแค่เธอใส่ชุดนอนเธอที่มีรูปหมีภูไหม
เออ
ไม่รู้
พี่นัทพี่แนนปัจจุบัน
โอ้
อ้วนไหมอ้วนไหม
แล้ว
ทำไมเราไม่รู้จัก
เธอรุ่นเดียวโฟมไม่ดูช่องเจ็ดเหรอ
เขาเป็นพี่กับ
เราไม่ดูการ์ตูน
มึงไปดูช่องเก้าเหรอวันนี้
ที่บ้านดูจักรวงศ์อย่างเดียวห่วงหัว
เปิดมาปุ๊บก่อนเลยฉันดิสนีย์สร้างจินตนาการ
ตัว มันคุมเป้าไม่ได้
เออก่อนคุณทอง
เอาแล้วเอาจริงเหรอเอาจริงๆนะใช่ไหมผมว่า
ที่บ้านคือ
มันตระกูลเดียวกัน
8 โมงคือจักรวงศ์อย่างเดียว
ไอ้นี่มันดูแบบมันเหมือนนางไม้ที่เขาแบบฉีกให้มันขึ้น ไม่เหมือนแบบไม้ซันนี่เหมือนใช้ด้วยนะ หรือว่ามันก็เป่าโอ่งมาเหมือนเดิม คือจากที่แบบตีเดี่ยว
สิ่งนี้มาจากยะลาปะ
ไม่ได้เลยเพราะแบบนี้แล้ว
ใช่ วาเลน
แต่ว่าที่เบนตกหนักนะ
ชอบน้องเบ้าอัน
ตอนแรกที่บอกไอ้โฟกมาไอ้โฟกเอฟป่ะวะ
ไม่แต่ว่ามันดู timing
โอ้คิดเหมือนกัน
ตอนที่โดน
โป๊กไหนอ่ะ
ต้องหาเถอะ
ไม่รู้เหมือนกัน
เพราะว่าตอนที่หนูตีครั้งแรก
แต่โฟกเอฟป่ะเหรอ
จริงเหรอ
แต่ว่าใส่สูทไม่เหมือนกันเนี่ย
เราโฟมา
ไอ้นี่เป็นหนักอีก
มีโฟกอื่นด้วยเหรอ เวอร์วัง เก็บไว้เลี้ยงเราตาเก็บไว้เลี้ยงเราตา
ไปเลี้ยงข้าวนะแต่กินเหล้าตา
ก็เอ็นนั่นแหละเขาถึงให้เอ็นอย่างนั้นมา
อุ้ยนม
ไหนอ่ะผู้ชายแต่งสูตรอะไรอ่ะ
แต่ว่า
เธอส่งเทมเมื่อกี้เธอส่งหาเร็วๆที่เราคุยแชทเมื่อกี้เธอหา
ไม่ได้เลย แต่มันชอบเลยมันออกมาร้านต้นนึง
หาชอบนะเมื่อกี้
นี่ เจอตอนแหลอ่ะ
ชอบกลัวมากหา
ว่าเนี่ยเขา
ว่างหา
อะไรเอามาแล้วเดี๋ยวจะได้ขึ้นก่อน
กับชายเหรอ
หาดู
มันเอามันขึ้นแล้วอันนึงพี่มันได้วันเสาร์
ชายส่งรูปมารายงานอยู่บินก็เลยบอกว่าไข่เติบ
แปลก
ชายก็เลยบอกว่าไข่ชนิดไข่เล็กเองฉันบอกไม่เชื่อขอชิมนางบอกว่าโอเติบกว่า
เออ
ก็จริงไข่ต้มเติบ
ใครอยู่หน้าใครอยู่หลัง
56 ค่ะ
ใครอยู่หน้าใครอยู่
ที่หนูเข้าใจเพราะว่ามันไอ้โค้งมันได้มีโอกาสมันแค่
แม่จับเลยพี่เอาอยู่ทางไหน
อ๋อของผ้าที่หนูไม่ใช้ตอนนั้นที่หนู
ประเด็นคือ
ตอน
ตอนนี้กูไม่ได้อยากโทษเธอนะ
มันได้
แต่หงาแม่งไม่ยั้งเลย
ไม่มันได้ มันทางเดียวกัน ให้น้องทางเดียวกัน
คุณฉันรับรู้ถึงหลับตานี่คือใครรู้ไหมพี่เมย์ เมย์เรา
โอ้โห
เรื่อง